บ่มีข้าวกินก็บอกพาข้าวให้แน่เจ้าก็เว้าสิเลยเนาะเอาคือบ่เว้าอย่างน้ำเขาซะ
แล้วพอนะครับ
เออเราสิเว้าน้ำพ่อเราเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
บอกแล้วก็เรียกว่าเราไปนา
ลุงพงษ์อ่านเราโทรหาพ่อเราเราโทรหาพ่อเรา
เออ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 
ว่างก่อนก็ได้แล้วเว้าหัน
อยากไปทะเลฮะฮัลโหล
เราบอกว่าว่างก่อนก็ได้
ฮะไอ้เว้ารถชนอยู่ใส่อีกไผได้ว่าเบอร์เบอร์ไผวะเออเบอร์เบอร์คำข้าวะ
ยืนอยู่หม่องเก่านะกว่า
นี่แล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะไปใช่ครับเลย
น้อง ลูก
ฮัลโหลเฮ้ยอยู่นี่แล้วเรามันยินอยู่บ่ฮอดแล้วเอาฮอดแล้วพอว่ามึงดู
เออ เราเว้าน้ำพอเราเด้อพี่น้อง
เออ
โมเมนที่พอ
เห็นนี่ได้โธ่เบอร์เขาได้อะไร
เบอร์นี่แหละเบอร์คอยเขาก็บอกเราจังซี่
เบอร์คอยดิ
โทรหาเด้อสิคันมีเวียกมีงานอย่างร้านก็อยากเมื่ออยู่บ้าน
หัวผู้ก็ อายุดีไม่แห้งอยู่บ่เดี๋ยวนี้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
พรมึงมาฟังไหมพ่อปู่มึงเว้านี่
เฮ้ยบ่อยากพังไปได้เด้
ก็อยู่ชิโน่ไปแล้วนี่นะโอ้เฮ็ดชาติเฮ็ดจังจะบ่ปีแล้วข่อย
เออเรา
โอ้ยบ้าถามถามไม่สั่งกันเมื่อจ้อยไม่สั่งหากับบ่ชื่อแน่ข่อยมือ
จัดแมว
กูมือจะหาแล้วเหรอวะ
ให้เราบอกกันก่อน
สิเป็นหยังมาเมื่อยามเล่าแล้วก็
อยู่เซโนแถวทางแบงก็บอกเราจังซี่
กลับมา
บ่บ่มวน
เฮ้ยลุงก็เมื่ออยู่เฮ้ยลุงจานนั่นฮะ โอ้มาแล้ว
แล้วว่ามือฮอดหน้ากูจานบ่
ขึ้น ขึ้นนี่แล้วดาวจานมันก็ขึ้น ไปอยู่
แล้วว่าเราลงมาหาเลย
เออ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 เนี่ยก็ได้ใช่
ความน้ำทะเลมาบ่ได้ได้หรอบ่
เอาเงินออกก่อนฮะอยู่ไหน
เสียงไม่เข้าเหรอ
ก็อยู่อยู่นี่แหละ
เนาะ เอาที่กับเอามาแม่บ่นี่เว้านี่
ว่าจะอยู่
แม่ย่า
อยู่ชิโน่นี่ตายไปซะโอ้ยความแห่งคนขวาห้องขึ้นห้องห้องโมกุ้มหมู่ไป เขาไปบอกใครวะฮะก็อยู่แล้วมันพ่อนนี่แหละพ่อนน่ะอีช่องกะแม่น้อยอยู่ตรงกันนี่
เอฟซี
กูเป็นคนเรียกอีท้องเอฟซีจังได
แต่ซ้ำว่าเอฟซีฮะ
โอ้แล้วเขาก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดคือกันโอ้ยไปสิวะเออช่วยเรือเขาเขาก็ช่วยอยู่หันแล้ว นี่เขาช่วยพ้นก็ช่วยเมียพ้น
เราก็สอนอยู่เลยงั้นก็
เขาเมื่อช่วยเมียพ้นเขาเมื่อช่วยอันไม่ได้บัตรเพิ่งพ้น
ทางนี้นี่ก็ซอยคือการมันจนได้เฮือนได้
ขอไปจะได้ที่ได้วิชาของเขา
เอ้ยมาเกาะ
ได้กินได้ยำก็ว่าสิแหละ
เออเอาก็ดีแล้วเป็นว่าสิเป็นหยัง
ยังเจอ
เราเรายังบ่ได้ดีใด
มีมาอีมาเข้าห้องหมอบ่เป็นหยังโอ้
แม่บ่ลุงพง
ไม่เท่าแล้วเบานี่นะ
แม่ย่า
ไม่ยาก
โอ
แม่ย่าห้องย่าชุมโตน่ะ
้ แล้วบ่โกดโกดมาโกดเมื่อใดมาก็โทรมาเด้อ
เออ บอกเราเด้อ โทรละสิไพ่โทรไปเยี่ยมแล้วดอกไปเยี่ยมแล้วดอกครับเรามาอยู่ไปเยี่ยมอยู่
เออมาแล้วก็แล่นขึ้นไป
มือใดก็นัดกันข้างแน่กันว่าเราสิลงมาก็ได้
ก็เลยลงแล้วเรามาท่าเราจาน
มาท่านกพระจานพอดีแล้วขึ้นไปจะหอน
มือใดแหละสิได้มาซะเนาะลุงพงษ์เว้าอยู่น้ำโพน้ำแม่เราพี่น้อง
ไปจะช่วยบ่เออ หมดเลย
อันนี้
นี่เด้อ
เอ้ย
เห็นบ่
บ่ไอ้ซอยหาแล้วมาอัน
เห็นบ่คนเขาบอกให้กระทาว่า
แม่นบ่อาย ฟังดี
เห็นเราลงมาแล้วล่ะ
แล้วหามาแล้วก็จับตลอด
ให้เราอัน พระเจ้าละโทรมาหาคอยพี่ก่อน
เบอร์อันนี้แหละสิ
ๆบ่มีบัตรบ่มีหยังแล้วบ่
เบอร์นี่แหละให้ให้โทรลงเขาเห็นนะชาวลงมานะ
อ๋อบัตรก็เติมเอาแหละเนาะ
โทรลงมาบอกบอกคอยคอยยังแลนออกไปหาเขานะ
โอ้เราก็แฮงบ่มีเงิน มีแต่หลานเติมให้
เออมาได้นั้นละ
สิบ่เข้าใจ
เออคอย
ได้เงินแล้วฝากมาให้พ่อแน่เด้อ
ฝากเบอร์ให้ดอกอัน คันถ้าชาวลงมากันไปโลเล่บ่ได้เลยโอ้เออเออ
ขายเครื่องอยู่ในใส่สิ
ตลาดอันนั้นนะเออ
มากุจานบ่
มันเล่าสิเป็นจังแล้วไปขายของหาไปลิ้นน้ำเหล้าบ่ชอบเหล้าชื่อ โอ้ยเราไปเราไปฮอดวิระพุ่นเออ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ กินแต่แต่เหล้าไว้วะเออ
เจ้าคือกันนั่นแหละว่าจะเขา
เออโอ้เออเออเออเห็นบ่โอ้ยเขาเอาชื่อแต่ผู้อื่นเพิ่นโหแตกนั่นผู้อื่นพูดนั่นเขาเอาภาพเข้าไปชื่อ
เออ
เฮ้เจอก็ใช้อัน
เออแล้วเราเบิ่งคลิปบ่
เออ
บ่
บ่แล้วกับมันออกในทูบเลยออกในโทรทัศน์เด้
เออนั่นเออนั่นแหละกันยังว่าเออเราเบิ่งคลิปบ่น่ะ
เออ
เออเบิ่งคลิปเด้อเบิ่งคลิปแล้วก็อยากเห็นเราเด้อลุงพงนั่น
เฮ้ เออ มันออกในโทรทัศน์โอ้
อันนี้
เออ อืม
เราเบิ่งคลิปเด้อแม่ลุงพงกัน
เออ
เราเห็นแล้วสภาพแก้วนะลุงพงเอ้ย
เออ เอออ่าอ่าโชคดีโชคดีสาธุให้หมุนมันควันยืนเด้อ
แม่บ่เนี่ย
โชคดีเออแม่
เออ อันพ่อได้จะเว้าแล้ว
เออจดเอาเบอร์นั่นละเบอร์ก็อันนั้นแหละ
ชาร์จแบตไว้ให้ลุงพงเอ้ยเนาะทองเนาะชาร์จแบตไว้
เออต้องคู่นะจดให้
โอ้เราก็เบิ่งคลิปนะเรากันเนาะ
ฮะโชคดีโชคดี
เราก็เบิ่งคลิปเนาะลุงพง
บ่เกินไหน ฮะ
มากินสิมากินมา
ฟันไปเลย
เอามาให้เราไปท้องไป
อยู่ในเข่งเด้อ่เช้านี้กู
นั นเราว่า เราเบิ่งคลิปพอวันนะที่หัวแตกนั่นเลือดออกนั่น
เออแม่นเนาะ
เออ แม่นงเนาะไปเอามาให้เราแม่ล่ะลูกศิษย์นะ
ไหน ตัวเจอกูใส่ก็ถูก
เด้เจือกใน
อืม
ทางเขาเด้
เคยเป็นพวันเอออัน
เออ
คลิปพอวันนะรถเจือกนั่นเด้
เออแม่น เออตัวเรารถเจือกกันเด้
อืม
อืมเขาก็ยังเห็นหมดลุงพงเอ้ยเห็ดไปสู่ทีบสู่แดนได้เนาะ
เออ
วางแล้ว
ว่า
เอามาเอามาให้เรากินแน่เลย เรายังไม่ได้กินได้ลุงพงนะเอากระบาบเนาะลุงพงเนาะเอาคือเสียงเว้าอยู่นะเอาวางที่แหละวางแล้วแล้วก็
แต่กี้คือว่าโลก
อืมเราว่าเห็นอยู่แล้วว่าเอาเหลืออยู่ก็ย่างให้เราอีกเลยทองหมดแล้วกินกินลุงพง